ฆ่าก็ตาย ไม่ฆ่าก็ตาย สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่คำฟ้า ฆ่าสัตว์มันบาปที่สุดยิ่งถ้าฆ่ามนุษย์เหมือนปูเหมือนปลา ใคร ไม่มีหมอ โรคที่รอยา อยู่ในดงในป่า ใครไม่ฆ่าเขาก็ต้องตายใครเลือดมากบริจาคกาชาดอย่าเก่งกาจอวดกล้าท้าทาย ไปเที่ยวยืนแอ ให้พวกเสียบอก โลหิตมันหก เห็นแล้วเสียดายตัวคุณก็ต้องตายเสียดายกำลังของชาติพวกญาติญาติก็จะนำตา นอง ใหญ่ก็ตาย ไม่ใหญ่ก็ตาย เพื่อนทั้งหลายกระผมขอร้องเก่งจริงไหนวิ่งลนลานตอนไล่ทหารเสียเงินกายกอง ชาติต้องการรู้ ทั่วแผ่นดินทอง เก่งในซอยในซอง ควรจะต้องจับใส่สังเต พระพวงใหญ่แขวนได้เต็มคอคล้องหลวงพ่อไงก็เกเร ไม่มีธรรมะแขวนพระเต็มอกพระท่านไม่ปกป้องคนเสเพล ผมน่ะชอบหาเฮ เกเร และผมไม่สู้ หายใจอยู่ดีกว่าเท่ง ถึง